คุณแม่เนี่ยมีอาการฝันผิดปกติ ไม่รู้ว่าฝันหรือว่ามีอาการกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่อย่างใดนะครับ เธอบอกว่าตอนที่เธอนอนอยู่บนเตียงเนี่ย เธอเหมือนมีบางอย่างทำให้เธอเนี่ยลืมตาขึ้นมา แล้วเธอก็เห็นว่ามีชายร่างดำๆมายืนตรงหน้าเตียงของเธอ เธอขยับตัวไม่ได้ ถ้าภาษาบ้านเรานี่ก็คือผีอำเต็มที่ ขยับตัวไม่ได้ได้เห็นชายคนนั้น โน้มเข้ามาหาเธอเรื่อยๆ แล้วก็หายไป ปรากฏว่าเช้าอีกวันคุณครูโทรมาเลย แจ้งข่าวร้ายว่า เนี่ยลูกของคุณทำไมไม่มาโรงเรียน ขาดโรงเรียนไป1 อาทิตย์แล้วนะ คุณแม่ก็แบบเฮ้ย ทำไมซีเจเป็นอย่างนี้ล่ะ เลยติดต่อโทรหาเฮ้ยโทรไม่ติด เพราะว่าที่จริงคุณแม่ซื้อโทรศัพท์ให้น้องซีเจเป็นโทรศัพท์พับอะเนี่ยเฮ้ยโทรไม่ติดเฮ้ยลูกเราปกติก็ไปโรงเรียนเนี่ยไม่ได้เกเรอย่างนี้ บอกพ่อพ่อเดี๋ยวแม่ต้องทำงานต่อพ่อกลับไปดูลูกหน่อยที่บ้านนอกอ่ะ พ่อว่าได้สิเดี๋ยวพ่อกลับไปดูนะ พ่อเขาก็รีบกลับบ้านไปวันนั้นครับ ปรากฏว่าพ่อรีบกลับไปถึงบ้านเลย ที่บ้านเนี่ยก็จะมีตัวบ้านเป็น2ชั้น ข้างบ้านเนี่ยจะเป็นโรงนา คุณพ่อเนี่ยก็เข้าไปที่บ้านก่อน ตะโกนหาลูกนะซีเจลูกอยู่ไหนเนี่ยลูกอยู่บ้านหรือเปล่า ในบ้านเนี่ยเงียบเลยฮะเฮ้ยไม่มีใครอยู่เลย แล้วลูกเราไปอยู่ไหนเอ้ยหรือว่าจะไปเล่นซนในโรงนานะ ไม่ยอมไปโรงเรียนเดี๋ยวต้องดุซะหน่อย ก็เลยเดินเข้าไปในโรงนา ความแปลกคือโรงนาเนี่ยนะครับ ประตูหน้ากับประตูด้านข้างเนี่ยล็อกไว้ แต่ประตูหลังเนี่ยเปิดออกแง้มออกปกติโรงนาเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่กลับมาเนี่ยมันจะปิดตลอดอะเฮ้ยแต่ทำไมครั้งเนี่ยประตูหลังมันแง้ม ใครมันมาปลดล็อกนะ พ่อก็เปิดประตูแอบเข้าไปในโรงนา ภาพที่คุณพ่อเห็นตรงหน้าฮะแทบใจสลายเลย เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นคือ เป็นร่างของลูกชายเขาครับ น้องซีเจเนี่ย ห้อยลงมาจากขื่อไม้โรงนา ไม่ใช่แบบห้อยคอนะครับ แต่ลักษณะของน้องคือ น้องถูกเชือกเนี่ยมัดมือสองข้าง แล้วก็ห้อยลงมาอย่างเงี้ย แล้วคอเนี่ย หงายไปด้านหลัง ลงมาจากขื่อของโรงนา น้องถูกมัดมือถูกมัดเท้า แล้วก็ที่เท้าเนี่ยมีการถ่วงลูกตุ้มเหล็กไว้ด้วย และที่แปลกคือคุณพ่อเห็นว่า น้องซีเจใส่ชุดเป็นเดรสสีแดงครับ